การพะวง การสิไปการปลาคอนกันเด้อพี่น้องเด้อ การปลาคอนเดี๋ยวนี้ก็มีจำนวนหนึ่ง ลงก่อนแล้วเดี๋ยวนะข้าเจ้าไต่เมียงเมียงอยู่พุ่นเด้ ปลาคอนปลาคอนพี่น้อง ไปไปเอาน้ำกัน อืม แมงจีซ้อนก็หลายได้นี่นะ เสียงฟดสนั่น ฮะเถอะขี้ตม ขี้ตมขี้ตม ยังอยู่บ่ <coughs> มีอยู่บ่ เอ่อ
ก็ม่วนอยู่ได้แหละ
<laughs> ม่วนอยู่วะ <laughs> จับได้อยู่บ่ นี่ ปลามันก็มา ค่อนอยู่ อยู่อัน ล่องน้ำที่ได้ควัดไว้นี่ เอาสวิงไหมลูกเอาสวิงไหมนี่เด้ เอาสวิงไหม หาปลา ได้บ่ได้บ่ อืม เอ้บ่บ่บ่เฝ้าข้ามมันเด้อ อ่า มันนั่นแล้วมันสิตายเน่าได้ แน่ เอ้ยน้ำไหลพอด อืม
ดูเนาะ
เอ้ไปหางมอีก
ห้องเห็นห้องเยอะอยู่วะ
นี่เด่นนี่เด่นอ่าเถอะ โอ้ได้เอาไปไวเด้อเด้อมันสิตายเด้อเอาไปลงในอ่างอันนั้นก็ได้ลูก อ่างอันอ่างอ่างพอพันป่าพอเด้อ มีน้ำอยู่ในอันนั้น
รวมลงไว้อยู่วะ
อืมมีอยู่มีน้ำอยู่ มันสิตายปลาได้นี่เด้อเห็นมันดูดน้ำขี้ตมนี่นะ ไม่กินน้ำขี้ตมมันสิตายได้ เมื่อวานนี้ก็เอาขึ้นแต่เวนปิ้ง
มาเนี่ย
อืม มื้อนี้ บ่มีผู้ลง จนค่ำจนมืดเกี่ยวเข้ากันเลยนะ เดี๋ยวยังอีก เข้า กะ
เอาเลยกับปู
อีกมื้อนี่แหละแล้วพี่น้องเลย ยังส่วนหนึ่ง
ตามมาโชว์
เออถูกจิตเอามา
อันมันมีต้มหมากับอันนกยางมาเฝ้าอยู่แต่ละมือนะ
โอ้คนละหนึ่งย่างแหละ
อืมปลาซิวจนบ่ยังไงนะ
บ่โอ้มันกินบางนกย่างแล้วกิน
เออ โอ้ย ปลาซิวเด้แต่ตอนนั้น ปลาขึ้นมันพ่อมาถอกสิจนเป็นคุนะ บัดมาฮอดยามนี้เพิ่นว่าบ่มีฮอดพอ สิบโต
เบิดเนาะ
เออ
เบิดได้ไปติ้วบ่หลายปานใดนี่
บ่ไล่นะมันหมดนำนกกระยางนะ นกกระยางสองสามโตมันมาจอบอยู่แต่ละมือแต่ละมือ และการ ปลาข้อ
ปลาข้อ
มาเฝ้าอยู่
บ่มีบ่ปลาข้อ
บ่ได้เห็นเลย
บ่
เออ
เป็นยามมันน่ะคือว่าบวบวบวบแท้
เอาว่างั้น น้ำยังหลายๆอันพอเข้ามาทางในนี่จนตื่น
ฮะ
เออนี่
ปูเออ
เอาละ เอาละเอาละ กระปูก็เอาปลาก็เอา เอาซะปลามันสิตายเน่าแล้วมันน้ำขุ่นแหละ เอาหมดซะปลานะ นะก็ ประมาณนี้แหละพี่น้องที่ว่า ชาวให้ชาวนาเห็นปูเห็นปลาอันเลี้ยงปูเลี้ยงปลาอยู่ในนาเขา บาดเวลาเกี่ยวเข้าก็ได้งมจังสิละ มันก็เป็น บรรยากาศอีกแบบนึงได้พี่น้องเลย <coughs> ยัง <laughs> ไปกำโปรตีนกัน แน่ ว่ามันปลาคอเอา
ไปใส่ได้
<laughs>
<laughs> ไปแล้ว ไปได้
โอ้โหโน่
อยู่ทางส้นเบื้องนั่นกันนั่นเด้ พ่อบอนพ่อควัดไปจนสุดนะ อยู่พุ่นมันตะกี้มันน้ำจะลายกวดพี่
ลูกประของนะ
ปลาข้อน้อยๆ นี่ดิ เออได้ลายเติบเลยนะ ได้ลายเติบ
มาเด้อมาเด้อ
ตั้งกล้องบอก บอ
ลูกชายมานอนนา วันนี้ตื่นแต่เช้าเกี่ยวข้าว ตอนช่วยกู้ ช่วยแรงปั้นอีกเลย ให้มันสำเร็จมือนี่นะ
เริ่มมานั่นแล้วแหละ มันแล้วมืออื่นนะ บอกโหลดเขาละสามโมงค่ะมา โหลดนอก
สามโมงแรงเจ้ามา
พูด
วิตามินซี
เนาะได้กินวิตามินซี
นี่ ห้าโมงแล้วพากันลุกโลก
โอ้ฮาลุกหนุ่ยแล้ว
บอกบอกบอกติ๊กหัน บอกสติ๊ก แล้วจะคอยกระชีมาคือกันกับนางน่ะอยากให้มันแล้ว ก่อนกินข้าวเช้าดิ มันก็ยังงัน โอ้บไดละบไดกินดอกปลาหมาขนไปกินนี่ปลาคอสัมพี
อืม
ไปเยื่องมึงดูฮะ
ไปดีกว่า
ตุบหมาหนี โอ้ยเอาโคมเด้อเยืองไปฮะ
ผมใช่
ตายแล้วเพื่อมื้ออื่นนี่ มันขนไปเบิดจะแล้ว ดูว่าสำแขนนี่ขาบแลนไปเลย
ว่า
แล่นมากายนี่นะ
อ่ะ แล่นมากายนี่
มาอะไร แค่ไหน
สมองมื้ออื่นนี่ก็แจว
ก็มองอยากจำก็จำจำก็แซ่บ
มาหม้อป่า
ใครไหนสิมาฮะว่ามา มื้อนี้กินเป็ด เออพอดีจ้ะ คือว่าเฮาเกี่ยวแล้วแล้วก็มัดทั้งนี้
พอดีตะลุมบอลเนาะ ดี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 มาช่วยกัน บุก เหมือนเก่าเด้อ
ไม่เข้าผักเลย
อืม
พี่น้องป้องปลายเพิ่นจะมาต่อพี่น้องเบิ่ง
<coughs> ยามเฮ็ดเวียกกะพอมีพี่มีน้องมาช่วยอยู่พี่น้องไอ้ ช่วยยามดำช่วยยามเกี่ยว
ลูกไผ่ซื้ออัน ซื้อไปจังก่อน
วิตามินซี
วิตามินซีมาให้กิน เพราะไม่ไม่ใจว่า ก้มเกี่ยวข้าวลายมันนี่รถมื่นตารถ สีเป็นวิน ก็เลยเอาวิตามินซีมาให้กิน
มึงนะกะอันโด่งนะ
มันเผ็ดยังว่าสดบ่ได้ เกิดว่าสดมีแฮง มันก็บริเวณกันเพราะว่า ว่าให้
นั่นไหม
อืม เดินกันกินกัน